อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ข้าต้องขอบใจท่านมาก ท่านผู้อาวุโสยื้อเย่ แล้วเจ้าไม่คิดจะขอบคุณข้าหน่อยเหรอ เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว ข้าต้องขอขอบคุณท่านผู้อาวุโสเจ็ดเทพดวงดาวที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือแก่ข้า ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องเกรงใจ ข้าตรวจพบป้ายคำสั่งสองอัน เจ้าประสงค์สิ่งใดจากผู้นำพันธมิตรงั้นเหรอ พอดีว่าข้าต้องการข้อมูลของชิ้นส่วนต้นหมอกคาม เพราะข้าจำเป็นต้องใช้มัน ข้าหวังว่าผู้นำพันธมิตรจะช่วยข้าตามหามันได้นะ ไม่น่าเชื่อเลยเทพกระบี่เย่เย่สามารถรับรู้ได้ถึงป้ายคำสั่งที่อยู่ในตัวข้าด้วย ชินหนาน ตอนนี้หัวหน้าพันธมิตรไม่ได้อยู่ในพันธมิตรอลีสวรรค์ ข้าจะขอรับคำขอของเจ้าเอง ข้าคิดว่าเจ้ากำลังพยายามรวมต้นไม้ยุทธทั้งสองต้นของเจ้าเข้าด้วยกัน เนื่องจากเจ้ากำลังมองหาชิ้นส่วนต้นหมอกคามไม่ใช่หรือไง ถ้าเป็นเช่นนั้นชิ้นส่วนธรรมดาก็ไม่ช่วยอะไรเจ้าได้แน่ จะต้องใช้ชิ้นส่วนขนาดใหญ่กว่าเดิมเพื่อให้มันใช้งานได้ประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นป้ายคำสั่งเดียวคงไม่พอที่จะเติมเต็มความปรารถนาของเจ้าแน่ แล้วถ้าเป็นสองป้ายคำขอล่ะ ถ้างั้นก็เป็นอันตกลง 10 วันต่อจากนี้เปิดใช้งานป้ายทั้งสองแล้วข้าจะไปหาเจ้าเอง เอาละในเมื่อเทพกระบี่เย่เย่ได้จากไปแล้วข้าก็จะไม่กวนเจ้าเช่นกัน ตอนนี้เจ้าควรจะรีบบ่มเพาะนะเจ้าเด็กน้อย เด็กน้อยงั้นเหรอ เอาเถอะข้าควรเข้าเก็บตัวฝึกฝนเพื่อทำความเข้าใจและรักษาเสถียรภาพของลวดลายเต๋าในต้นไม้ยุทธของข้า ภายในคฤหาสน์อลิสวรรค์ มวลโลหิตจักรพรรดิจากจักรพรรดิอี้ซิงและจักรพรรดิหลิวเหอมาถึงแล้ว เยี่ยมไปเลย ที่เหลือก็เหลือเพียงแค่มวลหนังสือโลหิตจักรพรรดิยุทธของจักรพรรดิยุทธตงคูสินะ6 วันต่อมา ชินหนานในที่สุดวันตายของเจ้าก็มาถึงสักที ทำไมเสียงระฆังสวรรค์ถึงได้ดังขึ้นล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าแดนเทพนานเทียนกำลังโจมตีพวกเราอย่างนั้นเหรอ ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในเมื่อได้ยินเสียงระฆังสวรรค์แล้ว พวกเราต้องรีบเข้าไปดูเลย เสียงระฆังนี่หรือว่าจะเป็นเสียงระฆังสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ยังไงก็เถอะต้องรีบไปดูก่อน ใครตีระฆังสวรรค์ คารวะผู้อาวุโส ข้าเป็นคนตีระฆังสวรรค์เอง ข้าได้รวบรวมมวลหนังสือโลหิตจักรพรรดิ6 เล่ม เพื่อที่จะฟ้องผู้อาวุโสฉินหนานแห่งคฤหาสน์อลีสวรรค์อย่างเป็นทางการ6 ม้วนหนังสือโลหิตจักรพรรดิอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว มันมีโลหิตของข้า จักรพรรดิยุทธหลงเทียน จักรพรรดิยุทธหมิงคง จักรพรรดิยุทธหลิวเหอ จักรพรรดิยุทธอี้ซิง จักรพรรดิยุทธตงคู เนื่องจากผู้อาวุโสฉินหนานไม่มีความเคารพแถมยังดูหมิ่นผู้อาวุโสของตน นอกจากนี้เขายังไม่เชื่อฟังคำสั่งและไม่ซื่อสัตย์ต่อพันธมิตรอริสวรรค์ ข้าขอร้องเรียนให้ขับไล่เขาออกจากพันธมิตรอริสวรรค์นับจากนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่ใช่คนของพันธมิตรอริสวรรค์อีกต่อไป ไร้สาระสิ้นดี ข้าไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับการฟ้องร้องของหกจักรพรรดิยุทธ แต่กล่าวหาว่าข้าไม่เคารพผู้อาวุโสและไม่ซื่อสัตย์ต่อพันธมิตรอริสวรรค์ข้าเคยทำแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ และการที่บอกว่าข้าไม่เชื่อฟังคำสั่ง ข้าควรจะเชื่อฟังคำสั่งของท่าน เมื่อท่านพยายามที่จะปล้นผลอมตะเทียนเสวียนไปจากข้าอย่างนั้นเหรอ พอได้แล้วกับเรื่องไร้สาระ จากนี้เจ้าไม่ใช่คนของพันธมิตรอริสวรรค์อีกต่อไปแล้ว ไสหัวออกไปซะ บังอาจ นั่นใครกัน นี่เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ยิ่งใหญ่มาจากไหน ถึงคิดว่าอยากจะไล่ใครออกจากพันธมิตรอริสวรรค์ก็ไล่ได้เลยงั้นเหรอ เอ๊ะผู้อาวุโสเจ็ดดวงดาวเหรอ นี่เจ้าคิดว่ากฎของพวกเราเป็นเพียงเรื่องล้อเล่นอย่างนั้นเหรอ หรือจะให้ข้าสอนมารยาทกับเจ้าซะหน่อยจะดีไหม ผู้อาวุโสโปรดให้อภัยแก่ข้าด้วย ข้าไม่คิดว่าเรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านี้จะทำให้ท่านไม่พอใจ ข้าจะรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้ เรื่องเล็กน้อยอย่างนั้นเหรอ ข้าว่าพวกเรายกเลิกการฟ้องร้องจะดีกว่าไหม ข้าว่าแล้วท่านจะต้องมาที่นี่แน่ แน่นอนเพื่อเห็นแก่หน้าผู้อาวุโสทั้งสอง ข้ายินดียกเลิกการฟ้องร้องนี้ เจ้าฉินหนานผู้นี้มันช่างโชคดีเสียจริงๆ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย หากเป็นเช่นนี้แล้ว เรื่องนี้ก็จบแค่นี้กันเถอะ ช้าก่อน หืม มีอะไรอีกงั้นเหรอ ตั้งแต่ที่ข้าได้เข้าร่วมพันธมิตรอริสวรรค์จักรพรรดิซูหวังพยายามสร้างปัญหาให้กับตัวข้าหลายครั้งหลายคราแต่ข้าก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยตนเองตลอดมา อย่างไรก็ตามณสนามรบโบราณจักรพรรดิซูหวังได้เปิดเผยตัวตนของข้าต่อคนที่มีเจตนาจะสังหารข้าดังนั้นจึงทำให้ข้าตกอยู่ในอันตรายอย่างร้ายแรงยิ่งไปกว่านั้นจักรพรรดิซูหวังได้สมรู้ร่วมคิดจักรพรรดิยุทธคงหมิงจักรพรรดิยุทธหลงเทียนและเรียกร้องให้ข้ามอบผลอมตะเทียนเสวียนให้แก่พวกเขาเพียงเพราะข้าไม่ยอมจำนนต่อพวกเขา พวกเขาจึงได้ฟ้องร้องข้าอย่างที่เห็นยังไงล่ะ และข้าจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว หืม เจ้าจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ พันธมิตรอริสวรรค์มีข้อบังคับว่าห้ามใช้ความรุนแรง แต่ตอนนี้ข้าหวังว่าท่านจะให้โอกาสแก่ข้า ข้าต้องการที่จะท้าทายพวกเขา ข้าจะใช้กำลังของข้าเพื่อต่อสู้กับพวกเขาด้วยตนเองเพื่อความยุติธรรมของข้า ข้าอนุญาตให้เจ้าท้าทายพวกเขาได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาว่าจะเต็มใจที่จะรับคำท้าของเจ้าหรือไม่ ถ้าพวกเขาปฏิเสธคำท้าจากขอบเขตบรรพชนยุทธแล้วจักรพรรดิยุทธอย่างพวกเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันล่ะ จักรพรรดิซูหวัง จักรพรรดิหลงเทียน จักรพรรดิหมิงคง ข้าชินหนานขอท้าทายพวกเจ้า พวกเจ้าสามารถต่อสู้กับข้าทีละคน หรือเข้ามาพร้อมกันหมดทั้งสามคนเลยก็ได้นะ ชินหนาน เจ้านี่มันช่างไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ นี่คือทางที่เจ้าเลือกเองนะ เพราะฉะนั้นข้าจักรพรรดิสูหวัง จะสอนบทเรียนให้แก่เจ้าเอง